สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารัก คลิปนี้จริงๆแล้วผมพูดผิดอีกแล้วครับ มีครั้งไหนไหมครับที่ผมพูดแล้วมันไม่ผิดนะครับ คลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ การ แนะนำการซื้อกองทุนอีกเช่นเคยนะครับ แต่ด้วยความขัดข้อง ของ น่าจะเป็นของเรื่องของการอัดหน้าจอ ซึ่งในขั้นตอนของการทำธุรกรรม ในแอปพลิเคชัน k-my funds เขาน่าจะปรับระบบไม่ให้บันทึกข้อมูลตอนที่เราทำธุรกรรม แต่สามารถบันทึกข้อมูลในส่วนอื่นๆได้ อันนี้ก็เป็นพอร์ตของผมที่เคยให้ดูมาหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเงินเก็บของเราที่เราไปลงทุน อย่างอื่น แล้วก็งอกเงยออกมา เราก็เอาลงทุนใส่อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงทั้งหมดนะครับ คือมันก็เป็นจริงอะแต่ว่า ผมก็มีเงินส่วนอื่นที่ผมไม่ได้โชว์ไว้ในคลิปต่างๆที่ท่านดูนะ คือผมก็ใช้วิธีเงินต่อเงินเหมือนกัน คือสรุปว่า คลิปนี้จริงๆจะตั้งชื่อว่า ถ้ามีเงิน10,000จะลงทุนอะไรดีสำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าให้ เลือกก็จะขอเลือกกองทุนรวม ทำไมไม่เลือกหุ้น เพราะเราคิดว่าเรายังไม่มีความรู้ในหุ้นมากพอ เราจึงไม่เสี่ยง แต่หุ้นเนี่ย ก็สามารถซื้อได้ ถ้าเราไม่มีความรู้มากเราก็ซื้อหุ้นที่มันปันผลอย่างที่เคยกล่าวไปแล้ว ที่เล็งๆอยู่ก็มีหลายตัว ที่ ปันผลมา ถ้าเราจะเอาของชัวร์เราก็ซื้อตัวปันผลอย่างกองทุนรวมเนี่ยก็ซื้อ KUSA-A วงเล็บ D Dog ซึ่งผม คิดว่าตัวนี้มันปันผลในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาปันผล 4 รอบเกือบทุกปี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ เอาชัวร์ไว้ก่อน ส่วน คลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมทำไม่สำเร็จเพราะว่ามันอัดหน้าจอแล้วเขาขึ้นว่า time out time out เนี่ยเราก็เลย ก็เอามาตัดต่อทำเป็นคลิป ชื่อเรื่องว่าถ้ามีเงิน 10,000 บาท จะลงทุนอะไรดี ข้อดีของหุ้นก็คือถ้าท่านดูกราฟเก่งๆนะ อันนี้ก็ซื้อกองทุนนะก็ผมก็โม้ไป อันนี้ก็ปล่อยมันเล่นไปนะ ดูเพลินๆ คือ ซื้อหุ้นเนี่ย คนที่จะเล่นแล้ว สำเร็จได้เนี่ย ก็คือ ที่สังเกตนะ ก็ต้องดูกราฟให้เป็นดูว่าแนวโน้มมันเป็นยังไง แนวโน้มขาขึ้นขาลง sideway หรือว่ามันจะเป็น จุดต่ำสุดหรือยัง ดูแนวรับดูแนวต้าน ซึ่ง ความรู้เหล่านี้พื้นๆเนี่ย ผมเองก็พอรู้บ้างนะ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าสอนใคร เพราะว่าผมก็ยังไม่สามารถทำกำไรในหุ้นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่จะไปสอนคนอื่นเขา เดี๋ยวทำเขาชิบหายเขาเจ๊งจะยุ่งกันใหญ่ ชีวิตเขาจะชิบหายวายป่วง ขอโทษนะไม่สุภาพอะนะ คือ ถ้าเราจะสอนใครได้เราต้องทำได้ก่อนสิ เราถึงจะสอน ทีนี้ว่า ก็ขอแนะนำแล้วกันว่ากองทุนรวมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ความรู้สึกผมอะ ว่าถ้าลงตรงเนี้ยมันยังไงก็ดีกว่าฝากเงินธนาคารนะ สรุปว่างวดนี้ผมก็เลยได้เงินเดือนมา ผมก็เลยล่อซะเลย10,000เอาจัดเต็มแม็กเลย ที่แรกก็จะเอา 5,000 เป็น K China ขีด A วงเล็บ D Dog แล้ว 5,000 บาท แล้วก็ K USA ขีด A วงเล็บ D Dog อีก 5,000 แต่ K China มันไม่ ตอนนี้มันลงมากเลย ถ้าจะซื้อก็คือช้อนซื้อ แต่ผมเอาของชัวร์ไว้ก่อนคือ เอา 10,000แล้วก็ไปลงทุนใน KUSA ขีด A วงเล็บ D Dog ที่มีปันผลปีละ4รอบ อันนี้ชัวร์กว่า K China ไม่ปันผลมาหลายรอบแล้ว ผมก็เลยขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีเงินเหลือก็จะค่อยไปลงทีหลัง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ วิธีการซื้อกองทุนรวม ผมก็เคยแนะนำไปหลายคลิปแล้ว ท่านที่ยัง ไม่เคยดูและเข้ามาใหม่ อันนี้ time out เนี่ยก็คือว่า เขาไม่ให้อัดหน้าจอไงเข้าใจว่าอย่างนั้น ไม่ให้อัดหน้าจอตอนที่ทำธุรกรรม แต่เวลาอื่นอัดได้ อันนี้ก็เป็นพอร์ตทั่วไปมันจะแดงเห็นไหมฮะ โดยเฉพาะ K China ขีด A และ B Dog นี่แดงเถือกเลย ช่างมัน แดง 7,000 แล้วก็ช่างมัน เราก็ ไม่ต้องคิดอะไร มันขึ้นมันลงเป็นเรื่องปกติ เรากินปันผลเหมือนเดิม สรุปว่าใครที่มีเงิน10,000ในช่วงนี้ผมแนะนำขอแนะนำให้ลงกองทุนดีกว่าครับ กองทุนรวมปลอดภัยกว่า ท่านอาจจะไม่ต้องลงทีละหมื่น กองทุนรวมลงขั้นต่ำ500 บาท กองทุนไหนก็ได้ที่ท่านชอบ เวลาท่านเปิดเข้าไปท่านไปดูหนังสือชี้ชวนดูว่า อันไหนเหมาะกับท่าน มันจะมีเบื้องต้นก็คือ ท่านรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน แล้วก็ลงทุนปีหนึ่งหรือ 5 ปีหรือ 3 ปีอัพมันก็จะมีรายละเอียดที่น่าจะเหมาะกับตัวท่าน อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ ขึ้นหลังจากที่ผม แจ้งว่าซื้อกองทุน KUSA ขีด A และ B Dog 10,000 เมื่อสักครู่นี้ จริงๆก็ไม่สักครู่ละเมื่อกลางวัน <laughs> เพิ่งมาทำคลิปกลางคืน อันนี้ก็ เป็นรายละเอียดที่เขายืนยันว่าเรา ซื้อไปแล้ว แต่รอจัดสรร แล้วเดี๋ยวเขาจะระบุวันจัดสรรนี่เห็นไหม 10,000จะตัดยอดวันที่27คือตัดวันนี้แหละจริงๆเมื่อกี้ก็ message เด้งมาแล้ว message ของในแอป k-my fund อีกแล้วผิดอีกแล้ว message ของแอป k-my fund เขาเด้งมาบอกเลยว่าคุณถูกตัดเงินไปแล้ว10,000อันนี้ส่วนนี้เป็นเรื่องของหุ้น ขณะเดียวกันผมลงทุนกองทุนรวมผมก็ยังเสียดายเรื่องหุ้นผมก็โอนไปซื้อไอ้ CPO อีกสักประมาณ 6,000 กว่าบาทเหลือเศษนี่ผมก็ค่อยว่ากันงวดหน้าขอบพระคุณที่ตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณปั้นคุณให้ทำเป็นแก้ไขสิ่งจำเป็นในชีวิต ขอโทษที่คลิปนี้ออกจะ ยังไงไม่รู้ <laughs> ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าช่องนี้เขาพูดอะไรกันนะครับก็อย่างเงี้ยครับพูดผิดพูดถูกเป็นเรื่องปกติของช่องนี้ครับถ้าพูดคลิปไหนไม่ผิดเลยแสดงว่าไม่ใช่ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณนะครับไอ้นี่มันเป็นเสน่ห์เปล่าไม่รู้ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ